อู้ ดอกแรกของคลิป สวย สวยทุกคน นั่นน่ะ ดอกหนึ่งอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างหลังอันนี้ โอ้ยหมานทุกคน หมานอีกแล้วจ้า ไหนอะอยู่ตรงไหนอะเนี่ย นี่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  ไปค่ะ กระดึบไปกันค่ะ ดู ดูนี่ค่ะ กำลังออก อู้นี่ นี่ไงคะ นี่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  นี่จ้า อึบ อึบอุ้ย ติดอะไรเนาะ ฮัลโหล <laughs> ตัดขากันจ้า เชื้อ โอ้นี่ ดู กำลังออก หาไม่เจอทุกคน ใบไม้อะสีเดียวกันเลย สีเดียวกันกับใบไม้เลยจ้ะ แล้วดูดอกกำลังตะมุตะมิเลยจ้าป่านี้ ป่านี้เจ๊เรียกว่าป่าวัว <laughs> เพราะว่ามันไม่รู้ว่าชื่ออะไร ป่าวัวจ้ะ เพราะเขาเลี้ยงวัวจ้ะ ความทรงจำของตัวเองเนาะ กำลังโผล่ ได้บอนอนี่ ต้องใช้มีดอะ หรือเปล่า โห ไม่มีเชื้อเลย เดี๋ยวตัดเชื้อไว้ค่ะ อะไร เหมือนหนอนจะกินนะ ทำอย่างนี้ไว้เลย <laughs> ตัดขา มันไม่มีขาตั้งกล้องทุกคน เนื่องจากที่เจ้ถือขาตั้งกล้องมาไม่ได้นั่นเองเนาะ จริงๆว่าจะใส่เป้มาแล้ว แต่ก็กลัวมันพรุงพรังเกินไป ได้แค่นี้ก็โอเคค่ะทุกคน ไปจ้ะ ไปต่อ ปิด เดินไปตั้งไกล ไม่มี มันมีตรงทางออกค่ะทุกคน นี่ค่ะ สงสัยข้างนอกมันเปียก ข้างในมันรู้สึกแห้งๆเนาะ ดูค่ะ เจ๊ก็จะเดินตามทางนะคะ ทางนี้มันไม่มีรถนะคะทุกคน เนี่ย ตามทางแบบนี้ นี่ค่ะ ป่าก็จะแวะข้างๆอย่างนี้ ข้างๆอย่างนี้ แต่ถ้ามันออกนะทุกคน มันก็จะออกเยอะเลยนะ เนี่ยข้างๆตรงเนี้ยมันก็จะออกเยอะนะ ป่าวัวที่เจ๊ขับรถหลงทางมาทุกคนมันไกลมากนะ ไปจ้ะ ไปต่อทุกคน เจ๊หาแล้วมันไม่มีอ่ะ ได้10กว่าดอกเองป่านี้นะ โอเค เดี๋ยวตัดขานี้ทิ้งแล้วก็ ไปขึ้นรถกันจ้าทุกคน นี่ ดูมด ดูมดตัวใหญ่มาก มันออกข้างทาง เก็บไปเลยค่ะ กี่ดอกเนี่ย น่าจะหลายดอกอยู่นะ อุ้ย ตกเฟรม เนี่ย ยังมีดอกเล็กอยู่ เดี๋ยว มีอีกค่ะทุกคน นี่มันกำลังออก เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปก่อน มันกำลังออกทุกคน เนี่ย ตุมุตุมิ ปาด ปาด โชคดีจัง ได้ลูกเจี๊ยบ ดู ออกกลางทางเลย เนี่ย สวยด้วย <laughs> มีอีกหรือเปล่าน้อนี่ ปาดงาม อู้ อู้ อะไร เอ้า เห็ดเหรอคะนั่น ป้าทุกคนเห็ดเหรอ อยู่ข้างทางอะทุกคน เมื่อกี้เจ๊เดินมา จากนี่ นี่ค่ะ นี่ เสร็จแล้ว ทำไมมองไม่เห็น สงสัยเป้าหมายมีแต่อยู่ข้างในก็เลย มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ เนี่ยเจ๊อยู่แต่ตามทางเนี่ยแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเนาะ ว่าให้หายให้ขาหายก่อน แต่ว่า เจ๊ train เจ๊ก็จะมีแบบรองเท้าแบบนี้นะคะ เจ๊ก็พยายาม train เท้าตัวเองนะคะ เมื่อยเจ๊ก็นั่งค่ะ เดินนิดนึงก็นั่งค่ะ อย่างนี้ค่ะ หาหินหาอะไรนั่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมากนะคะ จะพยายามดูแลตัวเองแล้วก็ รักษาให้หายให้เร็วที่สุดจะได้วิ่งแล้วค่ะ ทุกคนวิ่งจะวิ่ง <laughs> ดูค่ะ ดู นี่เลยจ้า โอ้ จะไม่มีไอ้ไม้ที่ ถือไว้สำหรับ ทำคลิปทำอะไรอะทุกคน ไม้ที่เสียบโทรศัพท์อะไม่มีมา ก็ถือแบบนี้เนาะมันก็จะประมาณแบบ ไกลมาก <laughs> ไปค่ะไปเก็บเห็ดกลุ่มนั้นกันค่ะ นี่จะไปเก็บกลุ่มนี้เสร็จแล้วเราก็จบคลิปกันเลยนะคะ โอ้ยมี3ดอกทุกคน มันจะได้ทั้ง3ดอกบอนี่ ป๊าดนี่ งามลายจ้ะ ปะโถ มันได้ไหมอะ ได้ไหมทุกคน ปะโถ ได้ทุกคนได้ โอ้ยพ่อไอ้แม่ ยาวมากทุกคน อุ้ยได้ใช่ได้โชคดีโชคดี โชคดีแต่มันมีทากหรือเปล่า มีทากไหมนี่ เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะตัด อันนี้ไว้นะมีข้างๆนี่ไหม มาดูตัวนี้ได้ไหม นี่ อุ้ยทำไมมันนิ่มทุกคน ว้ายมันนิ่มอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ขออนุญาตดีนะมีอันนี้ โอ้ยมันนิ่มทุกคน มันไม่ได้ได้ดอกเดียว ดอกเดียวก็ได้1แกงแล้วจ้ะทุกคนนี่ ว้าว จบคลิปได้สวยมากเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ กลับบ้านกันจ้านี่ค่ะ เห็ดได้นิดเดียวเองดู เดินแต่ข้างทางนะคะไม่ได้เดินไปไกล ได้ประมาณ20ดอกเล็กๆดอกเจี๊ยบอะค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะดูก้มดูไม่ใช่อะไรหรอกก้มดูเห็ด เก็บเห็ดมาถนอมอาหารนะคะทุกคนดู เจ๊ตาก นำมา ผ่าแบบประมาณนี้ค่ะนี่ แบบแนวยาวนะคะหรือใครอยากจะทำแบบไหนก็ได้นะคะทุกคน มันสามารถ ตากแห้งธรรมชาติแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ แล้วก็อบก็ได้นะคะ ในเตาอบหรือเครื่องอบก็ได้นะคะส่วนอันนี้ เจ้เอามาตากเป็นทั้งดอกเลยค่ะ ไม่มีหนอนเลยจ้า นี่ลองตากดูเป็น2ดอก <laughs> สวยมากทุกคน ป๊าด ได้เห็ดไปฝากแม่แล้วจ้าทุกคน